Okay. Yeah.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับหนึ่งวิธีง่ายๆนะครับ ทุกครั้งที่เรานำรถมาจอด แล้วก่อนที่เราจะดับเครื่องยนต์นะครับ เราควรจะต้องปิดระบบของไฟฟ้าภายในรถยนต์เช่นแอร์วิทยุไฟนะครับให้เป็นสวิตช์ off ซะก่อนนะครับ แล้วทุกครั้งก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนจะเดินทาง เราต้องมั่นใจว่าสวิตช์ต่างๆ เหล่านี้ถูกปิดนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้วถึงเปิดสวิตช์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆในการยืดอายุของแบตเตอรี่ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะใช้พลังงานสูงจากแบตเตอรี่ในการสตาร์ทไฟในการสตาร์ทเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ต้องมั่นใจว่าสวิตช์ต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกปิดแล้วนะครับ หลังจากที่สตาร์ทเครื่องยนต์ติด เราค่อยเปิดสวิตช์แอร์ไฟเครื่องเสียง หรือใดๆก็ตามใช้เทคนิคง่ายๆแค่นี้เองครับ สนใจเทคนิคพิเศษอะไรต่างๆนะครับ แนะนำมาได้กับผมเสน่ห์รถบ้านขอบคุณครับ